ขนมเค้ก10 บาท
เบื้องหลังการทำ MV ของพวกเราครับ Nexus แต่แยกกลุ่มกันทำนะครับ
เตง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 
พ่อมึงตายไอ้สัส
ถามความรู้สึก
เตงเตงเตง
สกลนะครับ คุณจะทำเพลงอะไรครับ
เฮ้ยมันแหลกกัน
กำลังอร่อยกำลังอร่อย
กูยังไม่คิดเลยบอกไปดิ
ต้องใส่กันทุกคนเนี่ย
สุประทัศน์ครับ คุณจะทำเพลงอะไรครับ
ที่รักและ
สุดที่รักแร้
มีลงมีแล้ว
สารวุฒิครับ
No comment ครับ
เงียบปากไปเงียบปากไป
หลายๆคน
อันนี้นอกกลุ่ม
คงงงว่าเขาคือใคร จิตรกรครับ
ว่าไงครับ
จะทำเพลงอะไรครับ
มันก็เป็นเพลงนะครับ
เคย
อธิวัฒน์ทำเพลงอะไรครับ
กินสับรถไหมครับ มีไหม
โอเค
อ๋อผมจะเอา เบาๆ
เบาๆขวัญชัยทำเพลงอะไรครับอ๋อภาพติดตาครับซื้อมาเลย
ไอ้นี่บ้าเนี่ยพูดคนเดียว
บ้าพูดโทรศัพท์ด้วย
อ้าวเหรอ
นี่ครับ ร่องรอย นี่คือ teaser ครับ เป็น teaser ตัวอย่าง sample ก่อน ของจริงเราจะมาเร็วๆนี้
กูจะเอาลง YouTube มาให้หมดเลยก่อน
จำหน้าพวกมันไว้ครับ บุคคลอันตรายห้ามเข้าใกล้
กูจะเอาลง YouTube มาให้หมดเลย
มึงอะถ่ายหน้าบ้างมีขวัญ
จำหน้ามันไว้ครับไอคนนี้กินสับปะรด
ถ่ายหน้ามึงบ้างมีขวัญ ถ่ายหน้ามึงบ้างมีขวัญ
ไม่เอาหรอ
พ่องอ่ะ
เบื้องหลังที่อะไรไม่มีคนถ่าย
บุคคลอันตรายห้ามเข้าใกล้ครับ
โอเคนะครับ สวัสดีครับ แล้วเราพบกันใหม่กับตัวเต็มของ MV พวกเรา Nexus ครับ